หยัง มันเป็นเลข <laughs> บ่ให้หนูปวดหัวเนาะจ้ะเนาะ ต้องมานับอยู่ แล้วก็อันไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นนี่ งานนี่เจ้าบ่ต้องหวงดอก เห็นบ่งานเรียงใส่หลายอยู่นี่ บ่ต้องหวง แบ่งหมู่แบ่งพวกนำแหน่ หากเจ้าหันไปเบิ่งว่ามีหมู่พวก มีงานมีการบ่ที่เขาเฮ็ดงานคือจั่งกับเจ้าอะนะ เจ้าก็แบ่งเขาแหน่ อันนี้ทุกสายงานเด้อจ้ะ เข้ามาเด้อ บ่ว่าสิเริ่มตั้งแต่งานไม้เลยนี่ งานไม้เลย ระดับล่างถึงระดับบนเลย บ่จนเป็นเถ้าแก่พู้นล่ะ ตั้งแต่ลูกน้องจนเถ้าแก่ หรือว่าเอาตั้งแต่ไม้ยูคาไปเลย เฮ็ดไม้ไปเลยเนาะจ้ะเนาะ สายงานนี่ เห็นบ่นี่ หากมีป่าหลายป่าก็แบ่งนำแหน่ แบ่งหมู่แบ่งพวกนำแหน่ เวลาเจ้าของบ่มีงานนั่น เขาก็สิแบ่งคือกัน เข้าใจบ่ นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสิเตือนเด้อ หากมีการมีงานแบ่งหมู่แบ่งพวกนำ แบ่งญาติพี่น้องนำ อย่าเป็นคนหวงอยู่จั่งซี้ เห็นบ่ ติดต่อป่าได้หลายป่า ก็หวงไว้แต่ผู้เดียว เข้าใจยัง นี่คือบ่ดีเลย ทุกสายงานเนาะจ้ะเนาะ หวงงานนี่อย่าหวง หากว่าหมู่พวกบ่มีงานก็แบ่งเขาเฮ็ดนำ อย่าเอาไว้แต่ผู้เดียว นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสิเตือน เจ้าเฮ็ดดี เจ้าก็สิได้สิ่งดีๆ ตอบแทน หากเฮ็ดบ่ดีเป็นคนจั่งซี้ หรือว่าสิเป็นคนรักก็อย่า อย่าหวงเด้อจ้า ปล่อยเขาแหน่ ปล่อยเขาเป็นอิสระนำ แวบขึ้นมา หากคนรัก